นะครับ เด็กๆกำลังจะเล่น surfboard นะครับ อันนี้รวมตัวกันอยู่นะครับหลายคนมากครับ
อาชิก็มาตรงนี้ดิ อาชิก็มาตรงนี้สอนดิ
มาเลยเด็กๆมา
อ่าสามคนไป
อย่าเพิ่งเอาไปกันแล้วนะ ไปแล้วล่ะ
อ๋อเด็กๆเลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวกันเป็นวงรอบครับตอนนี้ มาแล้วถ่ายกันแล้ว มาแล้วครับแล้วนะครับ น้องน้ำมนต์ก็มีนะครับ
ไอ้ต้องตีวงไงหรอก
เอาไปไปเอาไป
ไป ดูขาได้หลก
ไป
ขาด้วย ระวังรถนะลูกระวังรถเผื่อเขารถลงรถถอยนะ
ฮู้